สวัสดีครับมาพบกันนะครับผมกับการทำนายในช่วงเวลาของ สิบห้า พฤษภาจนถึงประมาณ สิบห้า มิถุนาก็คือเฟสที่ ห้า ของเรานั่นเองนะครับผมใครไปทำอะไรตรงนู้นเนาะอืมอ๋อเขาบอกว่า เขียนได้ก็เขียนมาอ่ะเนาะประมาณนั้นครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับผมเราได้เกริ่นนำเกี่ยวกับในเรื่องของเดือนที่สี่เรียบร้อยแล้วนะครับใน episode ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นใครที่ติดตามดูนะครับการทำนายก็สามารถที่จะกลับไปดูได้นะครับผมในเดือนที่ผ่านมานะครับมีการเคลื่อนย้ายโคจรของดาวที่สำคัญนั้นคือดาวพฤหัสนะครับผมดาวพฤหัสที่เคลื่อนย้ายในช่วงเดือนที่ผ่านมานั้นก็คือย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีเมษใช่ไหมครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีเมษเนาะส่วนที่เหลือก็จะมีการย้ายของดาวพุธดาวไปย้ายกลับนะดาวศุกร์ดาวอังคารนะครับดาวใหญ่ๆเริ่มเข้าที่นะครับปีนี้จะมีการย้ายของดาวอีกหนึ่งดวงสุดท้ายนั้นคือดาวราหูเนาะจากราหูที่อยู่ในราศีเมษเดี๋ยวรอประมาณสักตุลาก็จะย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีมีนนะครับก็จะเรียงกันครบเลยว่าเป็นเจ็ด แปด ห้า ศูนย์นะครับเรียงกันไปเลยนะครับช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่เนาะกับอุณหภูมิทางการเมืองก็เท่านั้นเองนะครับก็ในวันที่ สิบสี่ เนาะในวันที่ สิบสี่ เนาะดาวก็ยังอยู่ในรูปแบบประมาณนี้อยู่นะครับแต่พอวันที่ สิบห้า ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับย้ายเข้าสู่ในเรือนของราศีพฤษภนะครับดาวอาทิตย์ไม่ได้มีตำแหน่งอะไรนะครับผมแล้วก็ที่เหลือก็เป็นแค่ดาวศุกร์ย้ายดาวพุธย้ายดาวเกตย้ายแค่สี่ดวงเท่านั้นเองนะอาทิตย์ศุกร์แล้วก็พุธแล้วก็เกตนะครับเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะดูแบบว่าเบาๆเนาะดูเบาๆไม่ค่อยแบบว่ามีอะไรที่แบบว่าดูรุนแรงเท่าไหร่เพราะว่าดาวใหญ่ได้เดินเข้ามาอยู่ในราศีเมษเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะแบ่งเฟสการ เคลื่อนของดวงดาวออกมาเป็นทั้งหมดสี่เฟสด้วยกันเนาะเริ่มตั้งแต่ดาวอาทิตย์ที่ย้ายนะครับในวันที่สิบห้าจนถึงประมาณสิบห้ามิถุนาไม่มีตำแหน่งใดๆย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภนะครับย้ายไปอยู่ในราศีพฤษภตรงนี้นะครับเพราะนั้นสิ่งที่ดีเนาะสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นก็น่าจะมาที่ราศีพฤษภละนะครับราศีพฤษภก็จะได้อานิสงส์จากการย้ายของดาวอาทิตย์การงานความมีเกียรติความรับผิดชอบเนาะจากเดือนที่แล้วอาทิตย์มันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเพราะนั้นการงานของพฤษภก็จะไม่ดีถูกไหมครับการงานของใครอีกอะอืมของใครอีกเอออะ ของใครของใครใครของราศีพิจิกเนาะในเดือนที่ผ่านมาก็จะไม่ดีถูกไหมครับเพราะว่าอาทิตย์เป็นอริเนาะแล้วก็ของคนราศี กันหรือลัคนากันก็ไม่ดีเนาะสามลัคนานี้เนาะพฤษภนะครับแล้วก็มีกันมีพิจิกที่ดาวอาทิตย์เดือนที่แล้วไปตกอริมรณะวินาศะเนาะเป็นอาทิตย์มหาอุดด้วยแต่พอมาเดือนนี้ปุ๊บอาทิตย์ย้ายมาหนึ่งเดือนเต็มๆไม่มีตำแหน่งใดๆย้ายเข้าพฤษภพฤษภก็โอเคขึ้นอ่าพิจิกก็โอเคขึ้นเนาะกันก็โอเคขึ้นนะครับส่วนคนที่จะแย่ เออใครจะแย่ก็ต้องเป็นเมถุนถูกไหมเพราะดาวอาทิตย์คุณไปตกอยู่ในเรือนวินาศนะคนที่จะแย่ก็ต้องเป็นราศีตุลลัคนาตุลนะไปตกอยู่ในเรือนของมรณะนะครับแล้วก็ลัคนาอะไรเอ่ยลัคนานี่เลยมังกรนะมังกรดาวอาทิตย์คุณอ๋อใช่มังกรมั้ยไม่ใช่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 มังกรเนาะอืมดูเลยไป ธนูนะธนูนั่นเองนะธนูลัคนาธนูนะครับดาวอาทิตย์คุณก็จะไปตกอยู่ที่เรือนอรินะเพราะนั้นเดือนนี้ก็จะมีธนูเนาะเมถุนนะแล้วก็ตุลนะที่ได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วดาวอาทิตย์ย้ายแล้วช่วงต่อไปคือดาวอะไรย้ายก็เป็นดาวเกตย้ายจากเกตเดิมที่อยู่ในราศีเมษอ่ะไม่ใช่อยู่ใน ลัคนาของแหมพอมีเสียงตึงๆแล้วก็สับสนเนาะอยู่ในลัคนา เอ่อกัน นะมันจะมีธุระอะไรเข้ามาบางทีเนาะอัดๆอยู่ก็จะมีธุระเข้ามาอย่างเงี้ยนะก็ทนฟังเสียงตึ้งตึ้งตึ้งเป็นนิดนึงแล้วกันลัคนากันเนาะเกตอยู่ในลัคนากันทีนี้เกตก็จะย้ายละสองเดือนนะไปอยู่ในลัคนาสิงห์นะครับย้ายไปอยู่ตรงนี้ไปอยู่ในลัคนาสิงห์เพราะฉะนั้นก็จะทำให้สิงห์ได้ดาวเกตเข้าไปปุ๊บปั๊บทันทีทันใดไอเดียสร้างสรรค์และเป็นมหาอุดด้วยเนาะสิงห์ไปอยู่ที่เรือนมหาอุดของราศีสิงห์นะครับก็คือลัคนาของราศีสิงห์นั่นเองเนาะก็ถือว่าเกตมหาอุดน่าจะดีนะน่าจะดีใช่ปะอืมเกตมหาอุดแปลว่าอะไรอ่าเนาะมหาอุดแปลว่าดีงามอะไรประมาณนี้นะครับโดยคำนิยามของมหาอุดมันบอกว่าความเจริญความอุดมยิ่งขึ้นสูงขึ้นเนาะดีกว่าเดิมนะครับเพราะนั้นมหาอุดที่ย้ายเข้ามาก็น่าจะดีทีนี้เกตมหาอุดเนี่ยในราศีสิงห์เนี่ยเขามีนิยามเฉพาะของเขา นะครับว่าเป็นคนไม่ค่อยเสวนากับใครเนาะจึงมองว่าเป็นคนหยิ่งทรนงนะประมาณนี้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้คิดอะไรเลยออกจะเป็นคนใจบุญด้วยซ้ำนะออกจะเป็นคนใจบุญด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเกตพอย้ายเข้าทับสิงห์เขาบอกว่าอะไรนะเกตมหาอุดราศีสิงห์คือเหมือนหยิ่งแต่จริงๆไม่มีอะไรอ่าเพราะฉะนั้นคนราศีสิงห์ก็อาจจะแบบดูหยิ่งหยิ่งดูเบอร์เบอร์เนาะแต่จริงๆโคตรใจดีเลยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเกตก็ไปทับที่สิงห์เนาะไปได้รับอานิสงส์เรื่องลาภะที่ไหนที่ตุลอ่าเนาะเรื่องการเงินก็ไปเข้าที่ กระดุมพระของกรกฎถูกไหมไปเข้าสัจชะก็ไล่ไปตามเรือนแล้วอาจจะไปอยู่ที่ราศีกุมได้ด้วยไหมเพราะว่ามันเป็นปัตตนิเพราะนั้นคนที่จะได้รับอาจจะเป็นสิงห์เป็นกุมเป็นตุลเนาะสามลัคนาเนี้ยที่น่าจะได้อะไรดีๆขึ้นมาสำหรับในเรื่องของดาวเกตที่ย้ายนะครับผมแล้วก็ไปต่อในช่วงที่สามกันเนาะนั่นคือดาวศุกร์ดาวศุกร์ย้ายเป็นราชาโชคนะวันที่สามสิบพฤษภาจนถึงประมาณสามสิบมิถุนาเลยโอ้โหก็คือหนึ่งเดือนน่ะหนึ่งเดือนของการย้ายปกติของดาวศุกร์ดาวพุธดาวอาทิตย์ทั่วๆไปเขาก็จะเดินหนึ่งเดือนเนาะเพราะฉะนั้นแสดงว่าศุกร์ที่ย้ายมาตรงนี้ก็เป็นศุกร์ปกตินั่นเองนะครับเป็นศุกร์ที่ปกติเนาะศุกร์ราชาโชคราชาโชคแปลว่าอะไรอ่าเนาะตีความราชาโชคแปลว่าบุคคลสำคัญเป็นที่ต้องการเป็นที่รักใคร่เนาะราชาโชค เป็นที่เป็นคนสำคัญเป็นที่รักใคร่มีดาวศุกร์คือความรักและการเงินด้วยก็แปลว่าการเงินและความรักต้องเป็นสิ่งสำคัญเออหิวเงิน <laughs> ใช่ป่ะไม่ใช่นะมันก็แปลว่ามันจะต้องมีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของความรักมีเรื่องเกี่ยวกับการเงินที่ดีๆเข้ามาเป็นโชคให้เราอ่าประมาณนี้โอเคป่ะตีความแบบนี้ดูสบายใจขึ้นเนาะดาวศุกร์ราชาโชคเป็นผู้มีเสน่ห์ มีคนรักใคร่คนทั่วไปก็จะรักเราอ่าประมาณนี้เนาะมีความเก่งกาจเด่นในด้านเรื่องของศิลปะเรื่องของการประดิษฐ์เรื่องของการตกแต่งวาดรูปดนตรีแฟชั่นเนาะนาฏศิลป์ประมาณนี้นะครับผมถ้าเป็นนักร้องก็ต้องโด่งดังเนาะร้อยวิวไปเลยนะครับแล้วเป็นหมอดู ขอ <laughs> ขอหนึ่งเคก็พอเนาะอืม เนาะดูกันเยอะๆนิดนึงเนาะอืมไม่ใช่นักร้องถ้านักร้องเอาขอร้อยร้อยเคร้อยวิวไม่ใช่ร้อยล้านวิวเป็นหมอดูเพจนี้ ขอสักหนึ่งเค ก็ดีใจแล้วอืม <laughs> เนาะดาวศุกร์ไปตกอยู่ที่ใครไปตกอยู่ที่กรกฎอ่ากรกฎน่าจะดีนะเนี่ยเออเนาะสามหกแต่สามเป็นนิดอังคาร อาทิตย์เป็นมิตรกับครูจันทร์ถมตุผู้เหงาสุขปากหวานอากาศรับแล้วเอาเอออากาศรับเอาอากาศเป็นนิดด้วยเนอะแล้วว่าศุกร์เป็นราชาโชคด้วยแสดงว่าอืมถ้าเราขยันขยันทำงานทำนู่นทำนี่ไปโดยที่ไม่คิดอะไรมากมายเลยเนาะศุกร์มาเป็นราชาโชคให้เราเนาะศุกร์ปากหวานอังคารรับเอาเนาะศุกร์มาสั่งงานอังคารก็ทำก็ไปเถอะอ่าประมาณนั้นเนาะถือว่ามีอะไรก็ทำทำเข้าไปนะเนี่ยตีความแบบนี้ได้เลยอ่าเนาะเพราะฉะนั้นถือว่าดาวศุกร์จะย้ายมาดีที่ราศีกรกฎนะครับแล้วก็ย้ายมาเป็นลาภะของคนลัคนากัน นะครับใช่ไหมมันก็ ประจวบเหมาะกับการที่ดาวอาทิตย์เองเนี่ยย้ายเข้าอยู่ในเรือนของสุภะของคนลัคนากันด้วยนะครับคนลัคนาพฤษภมีดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาดาวศุกร์ก็มาเป็นสหัชชะนะครับส่วนคนลัคนาราศีมังกรอ่า ดาวอาทิตย์เรามาเป็นปุตตะใช่ไหมแต่เรามีการเงินเข้ามาที่ราศี กรกฎก็เป็นปัตตนิของเรา เพราะฉะนั้นถือว่าคนลัคนาต่างๆเนี่ยน่าจะดี แต่คนที่จะไม่ดีเลย ก็คงต้องเป็นลัคนาสิงห์เนาะที่จะไม่ดีลัคนากุมเนี่ยอาจจะไม่ดี แล้วก็ลัคนาธนูธนูโดนสองดอกแล้วนะ อืม ความที่เป็นดาวศุกร์การเงินและความรักจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วเรามาก็ต่อกันช่วงสุดท้ายนะครับ ช่วงสุดท้ายเองมีดาวพุธย้าย สองมิถุนาจนถึงประมาณ สิบแปด มิถุนาแค่ สิบหก วัน สิบหก วันเป็นดาวพุธที่เสิร์ชเสิร์ชรวดเร็วไม่มีตำแหน่งใดๆ ย้ายเข้าไปที่ไหนครับ ย้ายเข้าไปที่ราศีพฤษภ เพราะนั้น หนึ่ง สี่ การทำสัญญาข้อตกลงจะเกิดขึ้นกับคนลัคนาพฤษภจะเกิดขึ้นกับคนลัคนาพิจิกนะครับ และจะเกิดขึ้นกับคนลัคนาอะไรเอ่ย ลัคนากันได้ด้วยนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าพิจิกกันเนาะและพฤษภก็จะดีขึ้นจากเดือนที่แล้วที่ไม่ดีนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องมาดูด้วยเนาะว่าบอกคนลัคนากันดี แต่ดันมีดาวพฤหัสที่ไปตกอยู่ในเรือนของ มรณะซะเนาะพฤหัสไม่ช่วยราหูไม่ช่วยเสาเป็นอริปรากฏว่าอ้าวทำนายว่ากันจะดี ปรากฏว่าในรูปแบบของดาวพุธดาวอาทิตย์ดี ดาวศุกร์ดี ดาว อังคารดี แต่ดาวเสาร์ดาวพฤหัสดาวราหูสามดวงใหญ่นี้ของคนลัคนากันยังไม่ดี อย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นปัจจัยสำคัญที่จะไปทำให้ เออ คำทำนายมันถูกลดทอนลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยจะบอกในเรื่องของการ intro ของเดือนที่จะถึงนี้นะครับว่า ดูตามดาวไปก่อนเนาะดูตามดาวไปก่อน ดาวไหนทำหน้าที่อะไรดูซิว่าเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวเราไปดูละเอียดกันในแต่ละลัคนานะครับ ถ้าทำเสร็จเร็วก็จะรีบส่งออกมาทันทีเลยเนาะตามตามลำดับของการดูนะครับผมว่า ลัคนาไหนมียอดวิวสูงสุด ลัคนานั้นตัวละครก็จะออกมาก่อนเนาะเดือนนี้อาจจะมีการ ทิ้งหนึ่งลัคนา เพราะว่าเสี่ยสั่งเก็บนะครับ ลัคนาที่ไม่มีคนดู เสี่ยก็จะสั่งเก็บไปตามเนื้อเรื่องนะครับ อย่าลืมดูทั้ง สิบสอง เรื่อง Guardian of the Galaxy ภาค สาม มันมากนะครับ จุ๊บจุ๊บเนาะจุ๊บจุ๊บเนาะไปดู Rocket Lyla ทิปแล้วก็ Ford โคตรสนุกเลยนะครับ เพราะที่นี่คือเพจหนังครับ สวัสดีครับ